มีก้อยเนื้อ น้องพี่น้องเนาะ มากินน้ำข้าวนำกันเด้อตอนเช้าๆตักไว้ให้แล้วนี่
ตักไว้อีเมลหรอบ่
ก่อนไปเวียกไปงานเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวกินน้ำก่อน อันนี้ก็สิกลับเมื่อเซ่แล้ว สิกลับปะพอแล้วเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวยามเช้าๆก่อนไปเวียกไปงาน นี่ โอ้ข้าวก็กำลังห่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวแซ่บๆควันข้าวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อายข้าวเนาะข้าวยังห่อนอยู่ความสวย มามามากินข้าวนำกัน นี่ อีน้อยๆเนี่ยก็กินข้าวเก่งนี่ นี่
ข่อยยำบ่ได้แล้วกลืนเลยไม่ยำบ่ได้
ก้อยเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ
เอาตัวนี้
นี่
เอาตัวนี้ลูก
นี่คำใหญ่ๆพี่น้อง
เดี๋ยวมันกลับมาได้อืม
อืม สุดแซ่บเลย นี่มะเขืออ่อนอยู่
คำเขาบุได้ชิมอยู่นะฮะ
อืม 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 กินเบิ้งกินเบิ้ง
เงินใบแสนอยู่ในอันนั้นเด้อกระทงกระแปะอยู่กับตาหน่อยเด้อ
อืม อืม แซ่บเลยพี่น้อง ได้เนื้อมาแต่ด้นนะพี่น้องเนาะ ใส่ไว้ในตู้ อืม
เจ็บแขวนะบ่เจ็บแขวใส่คำยังไง
อืม <coughs> ลูกสาวก็อยากนำ
ไปไปจับ
จ้ำให้มันโลดมันกินได้นะน้ำต้มฮะ นี่พี่น้องคำใหญ่ๆ อืม
เอาไว้
มามากินข้าวนำกัน สุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ
มันแรงกินดีดิ
อืม
อีหยัง
<laughs> อยากกินข้าวน้ำแล้ว
นี่
หั่นตอนหั่นมันเผ็ดบ่จัก
มันเราก็กินของมัน
อืมขี้หมูก็บ่ขี้หมูเนาะ อืม มะเขือ เนื้อเสือ อืม จับเองเนาะ บ่มีกล่องบ่มีขาตั้งกล่อง อืม
กินเลยผักบัวจะมากิน
มาหัวบัวฮะ อืม ก้อยเนื้อพี่น้องเอ้ยยามเช้าๆ
เจ็บแขว
เจ็บแขวกินซีนเนาะโอ้ อืม ป้อนผักพออีกวันหนึ่ง เบิด อืม
ก่อนก่อนเอาไปก่อน
ป้อนมะเขือเห็นบ่ นี่พี่น้อง อืม โอ้ ลูกสาวก็มาป้อน อืม อืม
แม่เอาเงินให้สักก็แลกเงินให้สัก
อืม ลูกสาวก็สิเมื่อปะแล้วเนาะ อืม อืม อ่ะ จบคลิปเพียงตัวนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวก่อน ผู้ใดมักก็กดไลค์กด Subscribe ได้เด้อพี่น้องเด้อ อืมบ๊ายบายเบิ้ง บ๊ายบายเบิ้ง บ๊ายบาย บ๊ายบายเบิ้งหล่ะ บ๊ายบายกล่องนะ มาป้อนอืม อืม บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ